เพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะหนูกำลังพาทุกท่านนะคะ เข้าเยี่ยมชมนะคะ อาคารพาณิชย์นะคะ สี่ ชั้นค่ะ ริมถนนนะคะ แล้วก็ประกอบกิจการแบบนี้ต่อยอดได้เลยสำหรับใครที่มองหาย่านนี้โซนนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สามร้อย ตารางเมตรนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วรวมถึงนะคะเป็นแปลงมุมนะคะ สี่ ชั้นค่ะ บนที่ดิน สามสิบแปด ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะชมบริบทรอบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนุ่ยจะพาชมไปพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวหนูจะไล่ทีละชั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจย่านนี้อยู่ ที่ที่นี่มีมากมายแล้วก็สามารถดัดแปลงนะคะ ให้ทุกๆกิจการนะคะสามารถต่อยอดได้ไม่ว่าทำเป็นห้องไลฟ์สดนะคะทำ co-working ทำร้านกาแฟนะคะทำพื้นที่ที่สามารถจัดสรรแล้วก็แบ่งปันได้นะคะ มีพื้นที่ที่ตกแต่งมีแอร์พร้อมนะคะ มี ซี ซี ที วี นะคะ มีห้องน้ำทุกชั้นนะคะ มีพื้นที่จอดรถนะคะ มากถึง ห้า คันในส่วนของตัวอาคาร และรอบๆอาคารหลังนี้นะคะ ก็สามารถจอดได้มากกว่า สิบ คันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำร้านอาหารนะคะ ร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ หรือทำธุรกิจอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศต่างๆนะคะ ที่นี่ก็สามารถต่อยอดธุรกิจ หรือขยายธุรกิจของทุกท่านได้นะคะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะหนูกำลังพาทุกท่านนะคะ เข้าเยี่ยมชมนะคะ อาคารพาณิชย์นะคะ สี่ ชั้นค่ะ ริมถนนนะคะ แล้วก็ประกอบกิจการแบบนี้ต่อยอดได้เลยสำหรับใครที่มองหาย่านนี้โซนนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สามร้อย ตารางเมตรนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วรวมถึงนะคะเป็นแปลงมุมนะคะ สี่ ชั้นค่ะ บนที่ดิน สามสิบแปด ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆนะคะชมบริบทรอบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนุ่ยจะพาชมไปพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวหนูจะไล่ทีละชั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจย่านนี้อยู่ นี่ตรงนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะเราทำเป็นเวดดิ้งแบบนี้ แต่พื้นที่ที่นี่มีมากมายแล้วก็สามารถดัดแปลงนะคะ ให้ทุกๆกิจการนะคะสามารถต่อยอดได้ไม่ว่าทำเป็นห้องไลฟ์สดนะคะทำ co-working ทำร้านกาแฟนะคะทำพื้นที่ที่สามารถจัดสรรแล้วก็แบ่งปันได้นะคะ มีพื้นที่ที่ตกแต่งมีแอร์พร้อมนะคะ มี ซี ซี ที วี นะคะ มีห้องน้ำทุกชั้นนะคะ มีพื้นที่จอดรถนะคะ มากถึง ห้า คันในส่วนของตัวอาคาร และรอบๆอาคารหลังนี้นะคะ ก็สามารถจอดได้มากกว่า สิบ คันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำร้านอาหารนะคะ ร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ หรือทำธุรกิจอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศต่างๆนะคะ ที่นี่ก็สามารถต่อยอดธุรกิจ หรือขยายธุรกิจของทุกท่านได้นะคะ ดูชั้นที่สามกันบ้างเนาะหลังจากที่เราลงมาจากชั้นบนแล้วนะคะนี่อันนี้ก็คือเป็นสถานที่แบบนี้นะคะตกแต่งไว้นะเดิมๆนะคะก็สามารถทำเป็นเวดดิ้งได้นะคะสำหรับใครที่กำลังต่อยอดธุรกิจนี้หรือว่าอยากขยายสาขานะคะพื้นที่ตรงนี้ก็ตกแต่งไว้ให้นะคะครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นเวดดิ้งสวยๆนะคะหรือว่าเป็นอ่ะใครอยากได้สถานที่ไลฟ์สดนะคะตรงนี้ก็สามารถตอบโจทย์เหมือนกันนะคะมีสต็อกนะคะมี store มีพื้นที่มากนะคะในการที่จะเก็บของได้นะคะแล้วก็ใกล้กับ ขนส่งต่างๆนะคะสำหรับใครที่กำลังอยากจะขยายนะคะหรือว่าอยากจะเป็นฮับตรงนี้ก็สามารถตอบโจทย์เช่นกันเนาะนี่อันนี้เราปีเวดดิ้งสวยๆนะคะมีฉากมีอะไรไว้ให้นะคะสำหรับใครที่มองหาสถานที่ไลฟ์สดเนาะหรือทำ co-working space ตรงนี้ก็สวยงามมากๆเช่นกันนะคะอันนี้ฝากไว้นะสำหรับใครที่มองหาย่านนี้โซนนี้นะคะสุขสวัสดิ์พุทธบูชานะคะพระรามสองนะคะสามารถออกได้หลายเส้นนะคะใกล้ทางด่วนนะคะแล้วก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยและร้านอาหารชื่อดังอีกมากมายนะคะ ค่ะเยี่ยมชมเนาะสำหรับอาคารตึกนี้หลังนี้นะคะอันนี้อยู่ที่ชั้นสี่เนาะเดี๋ยวหนุ่ยพาไปดูนะคะวิวด้านนอกนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่มองหาทำเลนะคะต่อยอดธุรกิจประกอบกิจการริมถนนนะสี่ชั้นตรงนี้นะคะ เรามีพื้นที่ใช้สอยนะคะเกือบสามร้อยตารางเมตรนะคะบน พื้นที่ดินนะคะสามสิบแปดตารางวาค่ะอันนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่เนาะชั้นสี่อันนี้เราก็เป็นโซนพักผ่อนก็คือเป็นโซนห้องนอนที่เล่นสเต็ปแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่อัดตามหนูไปดูเนาะอันนี้ก็ยาวต่อเนื่องไปแบบนี้นะคะด้านหลังก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นส่วนโถงนะคะสามารถทำงานได้นะคะ อันนี้ให้ดูหน่วยพาชมนะคะดูบริบทรอบๆแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ทะลุไปนะคะด้านนอกตรงนี้นี่เพื่อนๆค่ะด้านนอกตรงนี้นะคะก็เป็นเคาน์เตอร์นะคะในส่วนของ pantry นะคะเนื่องจากชั้นสี่เนาะคือเป็นประตูนะคะซึ่งทะลุกันสองข้างสองข้างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีประตูที่ปิดแบบนี้เนาะแล้วก็มีประตูห้องนี้ด้วยนะคะ นี่ นะคะประตูสองบานนี้นะคะสามารถเดินทะลุกันได้นะคะเพื่อเชื่อมถึงห้องนอนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเดินทะลุกันแบบนี้เลย นี่ นะคะ ที่หนุ่ยบอกว่าเป็นอาคารริมถนนนะคะสี่เลนแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าลาดยางเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแล้วก็เจริญแล้วก็ ส่งเสริมแบบนี้นะคะ ด้านข้างของเราก็เป็นร้านอาหารคาเฟ่ชิคๆมากมายหลายที่นะคะ อันนี้ให้ดูบริบทนะคะ รอบๆประกอบการตัดสินใจสำหรับทุกท่านนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พาเข้าไปนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นะคะทุกท่านก็จะได้เห็นนะคะ สภาพแวดล้อมที่ครบสมบูรณ์สำหรับอาคารหลังนี้นะคะ หนุ่ยบอกทุกคลิปว่าเราจะเป็นตาให้กับทุกท่านนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วก็ประหยัดเวลาในการเยี่ยมชมอาคารนะคะเพราะเราได้นำเสนอข้อมูลมาครบสมบูรณ์มากๆนะคะ อาคารหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่นะคะ สามสิบแปด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า สามร้อย ตารางเมตร เป็นอาคารสี่ชั้น ตกแต่งครบพร้อมอยู่นะคะ ที่จอดรถมีมากถึง ห้า คันค่ะ เดี๋ยวไปชมชั้นอื่นพร้อมกันค่ะ